เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธิษณา ชุณหะวัณ สสแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครเขตสองพรรคก้าวไกลค่ะ วันนี้ดิฉันมาอภิปรายเกี่ยวกับรายงานของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตามที่ดิฉันได้อ่านรายงานนโยบายการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้พศสองห้าหกห้าถึงสองห้าหกเจ็ดดิฉันไม่เห็นว่านโยบายไหนของท่านนะคะจะนำมาซึ่งการปรองดองและยุติความขัดแย้งที่ติดอาวุธและความรุนแรงอย่างต่อเนื่องโดยเป็นการตอบโต้กันไปมานะคะระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนค่ะท่านชี้แจงนะคะว่าหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญของปัญหาคือระดับบุคคลแบ่งได้เป็นกลุ่มคนไทยบางกลุ่มที่เห็นต่างจากรัฐค่ะท่านประธานดิฉันนะคะเห็นว่าเงื่อนไขความแตกต่างทางชาติพันธุ์และศาสนาและประวัติศาสตร์บางช่วงเวลานะคะส่งผลต่อความรู้สึกมาสร้างความชอบธรรมในการต่อสู้ด้วยการใช้ความรุนแรงเพื่ออุดมการณ์ค่ะแค่ประโยคแรกนะคะก็สร้างความแตกแยกแล้วค่ะเป็นการเหมารวมนะคะเป็นการเหยียดเชื้อชาติเหยียดศาสนาเลือกปฏิบัติค่ะตามที่ท่านจำแนกประชาชนที่ท่านอ้างว่าเป็นปัญหาซึ่งเป็นกลุ่มประชาชนที่เห็นต่างทางการเมืองค่ะท่าน ตรงตรงนี้นะคะที่ฉันเห็นว่ามุมมองของรัฐไทยที่ประสงค์จะสร้างสันติสันติสุขนะคะหรือที่ฉันขอเรียกว่าสันติภาพนะคะในพื้นที่ไม่ควรใช้คำที่สร้างบริบทที่สื่อถึงการรวมชาติหรือมีอัตลักษณ์ที่แบ่งแยกค่ะเพราะประเทศไทยในแต่ละพื้นที่ค่ะเรามีความหลากหลายของวัฒนธรรมศาสนาค่ะท่านไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาหรือแม้กระทั่งความคิดเห็นต่างทางการเมืองค่ะแต่ไปเรียกพวกเขาว่าคนไทยด้วยกันอันนี้ดิฉันก็ว่าผิดอีกแล้วค่ะท่านไม่ต่างอะไรกับไทยซิฟิเคชันในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามที่สร้างความขัดแย้งมาตั้งแต่ต้นค่ะท่านโดยเงื่อนไขความแตกต่างที่กล่าวขั้นต้นนะคะคือชาติพันธุ์ศาสนาประวัติศาสตร์บางช่วงเวลาและความคิดเห็นทางการเมืองเป็นการขัดกับหลักการการเลือกปฏิบัติของกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางพลเมืองและสิทธิทางการเมืองคศหนึ่งเก้าหกหกซึ่งประเทศไทยลงสัตยาบันไปแล้วและจำเป็นต้องปฏิบัติตามโดยสุจริตค่ะมาตรา ยี่สิบหก ของ ไอ ซี ซี พี อาร์ นะคะได้บัญญัติไว้ว่ากฎหมายจะห้ามเลือกปฏิบัติใดๆและรับประกันแก่บุคคลทุกคนในการคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกันและมีประสิทธิภาพต่อการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุผลใดๆเช่นเชื้อชาติสีผิวเพศศาสนาความคิดเห็นทางการเมืองหรือความคิดเห็นอย่างอื่นค่ะชาติกำเนิดสังคม นะคะสถานะทางเศรษฐกิจนะคะหรือสถานะอื่นๆหรือที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า everybody is equal before law หรือทุกคนเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมายค่ะท่านประธานประเด็นต่อมาค่ะคือประเด็นปัญหาสถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนใต้มีมาอย่างยาวนานส่วนหนึ่งการมองปัญหาที่แตกต่างกันของภาครัฐในระดับนโยบายและในระดับการปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองความมั่นคงการปกครองซึ่งไม่ตรงกับอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่การละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงรวมไปถึงความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจซึ่งถือว่าเป็นสามจังหวัดที่จนที่สุดหรือเหลื่อมล้ำที่สุดในประเทศเราและสังคมเมื่อเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นและวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่ที่เป็นหัวใจของพวกเขามองว่ามีความแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆจึงทำให้การแก้ปัญหานะคะไม่สามารถทำได้และไม่มีความชัดเจนเลยค่ะปัจจุบันเจ้าหน้าที่ที่เป็นระดับปฏิบัติหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมนะคะถูกร้องเรียนว่ามีการกระทำที่ไม่สอดคล้องกับสิทธิมนุษยชนจำนวนมากค่ะสาเหตุมาจากรัฐใช้กฎหมายพิเศษในรูปของพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพศสองสี่ห้าเจ็ดและพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองห้าสี่แปดในการปฏิบัติในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะในขั้นตอนการสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษค่ะท่านประธาน ความผิดปกตินี้นะคะเราเรียกใช้ในภาษาอังกฤษนะคะว่า any kinds of following acts when committed as a part of widespread and systematic attack direct against any civilian population without knowledge of the attack ค่ะหรือการกระทำผิดเหล่านั้นนะคะคือการจำคุกการทรมานการฆาตกรรมหรืออื่นๆจะต้องเป็นไปด้วยการโจมตีอย่างกว้างขวางหรือเป็นระบบและพุ่งเป้าไปที่พลเรือนที่ไม่ติดอาวุธค่ะและผู้โจมตีจะต้องมีองค์ความรู้หรือต้องมีเจตนารมณ์เกี่ยวกับการโจมตีนั้นค่ะเมื่อเรานำองค์ประกอบความผิดดังกล่าวมาพิจารณาเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นการกระทำรุนแรงโดยเจ้าหน้าที่รัฐเราก็เห็นกันอย่างชัดเจนนะคะและมีการนำเสนอตามสื่อมวลชนทั่วไปมีทั้งการจำคุกนะคะมีทั้งการทรมานการฆาตกรรมการบังคับสูญหายคุณสมชายนิลภัยจิตนะคะขออภัยที่ต้องเอ่ยนามการมีการวางแผนการจัดทำปฏิบัติการอย่างเป็นระบบค่ะดังจะได้เห็นจากรายงานการสืบสวนดำเนินยุทธวิธีของหน่วยงานข่าวกรองและหน่วยงานความมั่นคงต่างๆทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยทั้งที่เป็นการพุ่งเป้าไปที่พลเรือนที่ไม่ติดอาวุธและก็ทำโดยเจ้าหน้าที่รัฐที่มือเป็นมืออาชีพที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเป็นอย่างดีปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะท่านประธานว่าความรุนแรงดังกล่าวเกี่ยวพันกับอาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่บัญญัติอยู่ในธรรมนูญกรุงโรม หนึ่ หนึ่งเก้าเก้าแปด ค่ะดังนั้นแล้วดิฉันจึงขอนำเรียนท่านประธานว่าประเด็นความรุนแรงในเรื่องพื้นที่ที่เกิดขึ้นมีความสลับซับซ้อนมากกว่าที่เห็นมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานและจำเป็นต้องใช้องค์กรทางองค์การระหว่างประเทศในการพิจารณาร่วมด้วยค่ะเพื่อให้ได้รับความน่าเชื่อถือในการค้นหาข้อเท็จจริงรวมทั้งการมองหาโอกาสในการแก้ไขปัญหาซึ่งอาจนำสู่นำไปสู่การเรียกร้องให้รัฐไทยลงสัตยาบันกับธรรมนูญกรุงโรมเพื่อเข้าไปอยู่ในขอบเขตอำนาจศาลของศาลอาญาระหว่างประเทศค่ะเพื่อเป็นตัวกลางที่ได้รับความชอบธรรมในการยอมรับจากทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่ยังไม่สามารถแก้ได้จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะด้วยมาตรการสืบสวนแบบพิเศษนี้เองนะคะจึงต้องงดใช้ประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างเช่นผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะคะเจ้าหน้าที่รัฐสามารถเชิญตัวมาได้ซักมาซักถามได้ตามกฎอัยการศึกถึงเจ็ดวันและห้ามเยี่ยมในช่วงสามวันแรกและสามารถควบคุมตัวตามพรกฉุกเฉินได้สามสิบวันควบคุมตัวตามปวิอาญาได้อีกแปดสิบสี่วันสรุปเจ้าหน้าที่รัฐนะคะสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ยังไม่มีพยานหลักฐานว่ากระทำผิดอย่างชัดเจนได้ทั้งหมดแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันเป็นการควบคุมตัวที่ยาวนานค่ะเมื่อเทียบกับคดีฆาตกรรมทั่วๆไปนะคะโดยเฉพาะการควบคุมตัวในสามสิบเจ็ดวันแรกย่อมไม่สอดคล้องกับหลักสิทธิมนุษยชนอย่างแน่นอนค่ะและในช่วงสามสิบเจ็ดวันนี้ยังเป็นช่วงการสืบสวนและงดใช้สิทธิมนุษยชนชั่วคราวหวังว่าจะเป็นการสืบสวนและขยายผลเพื่อหาผู้กระทำผิดมาลงโทษค่ะและดิฉันขอถือโอกาสนี้นะคะพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานค่ะซึ่งเป็นวันครบรอบวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าสี่เจ็ดครบรอบวันสลายการชุมนุมตากใบค่ะเป็นการชุมนุมโดยสงบเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมแก่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบจำนวนหกคนซึ่งถูกควบคุมตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าหนึ่งสัปดาห์อันเนื่องมาจากความขัดแย้งในทางการเมืองในสามจังหวัดชายแดนใต้หลังเจรจาไม่เป็นผลกลุ่มผู้ชุมนุมได้ถูกทหารปิดล้อมในพื้นที่และสลายการชุมนุมเริ่มด้วยแก๊สน้ำตาค่ะและเริ่มด้วยรถฉีดน้ำต่อมาได้มีการอนุมัติให้ใช้กระสุนจริงค่ะมีผู้เสียชีวิตทันทีในเหตุการณ์เจ็ดศพและหลังจากนั้นมีการจับกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะความเลวร้ายยังไม่หมดเท่านี้ค่ะท่าน เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะเมื่อผู้ชุมนุมถูกขนย้ายไปยังค่ายอิงคยุทธชื่อดังค่ะด้วยรถบรรทุกโดยข้ออ้างว่ารถขนย้ายไม่เพียงพอจึงต้องถูกนอนทับซ้อนกันหลายหลายชั้นค่ะท่านประธานโดยเวลาหกชั่วโมงเดินทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงเจ็ดสิบแปดศพด้วยสาเหตุการขาดอากาศหายใจถูกกดทับขาดน้ำนะคะแล้วก็อาการไตวายเฉียบพลันค่ะท่านประธานความรุนแรงเหล่านี้มันชัดเจนและมีหลักฐานจนจนเกินกว่าที่จะเป็นที่ยอมรับได้ของคนไทยและมาตรฐานสากลค่ะท่านประธานดิฉันเห็นว่าความรุนแรงนี้ถือเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติตามธรรมนูญกรุงโรมอย่างที่แจ้งไปข้างต้นมีการบัญญัตินิยามของอาชญากรรมต่อมนุษยชาติไว้ในมาตราเจ็ดซึ่งครอบคลุมไปถึงการฆาตกรรมการจำคุกการทรมานการบังคับสูญหายแต่เงื่อนไขสำคัญที่เป็นฐานความผิดของอาชญากรรมต่อมนุษยชาติแตกต่างไปจากฐานความผิดธรรมดา คือการให้ฐานความผิดปกตินะคะเป็นการกระทำที่กว้างขวางและเป็นระบบค่ะท่านประธานซึ่งก็เกิดขึ้นกับพี่น้องที่มาชุมนุมตากใบค่ะจากข้อมูลสถิตินะคะในตัวเลขพบว่าในปี สองห้าห้าหนึ่ง มีคดีที่เกี่ยวกับความมั่นคง หกพันหนึ่งร้อยสาม คดีจับกุมได้ สามพันสามร้อยสิบหก คดีและงดการสอบสวน สามพันสองร้อยหก รายค่ะศาลพิพากษาโทษไปหนึ่งร้อยห้าสิบห้า รายค่ะชี้ให้เห็นว่าวิธีการดังกล่าวไร้ประสิทธิภาพที่จะช่วยค้นหาความจริงได้ค่ะท่านประธานและต้องแลกกับความหวาดระแวงความไม่เชื่อมั่นในเจ้าหน้าที่รัฐความไม่ไว้วางใจในเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ค่ะท่านประธานทำให้รัฐมีมุมมองในสถานการณ์พิเศษเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะมีทัศนะที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงอีกทั้งยังเป็นการกดดันความเป็นอิสระของตุลาการและอัยการให้จับกุมผู้ต้องหาก่อการร้ายโดยที่ยังมีหลักฐานและพยานไม่เพียงพอค่ะดิฉันขอยกตัวอย่างของคุณผู้พิพากษาคณากรเพียรชนะค่ะซึ่งเป็นเจ้าของวลีคืนคำพิพากษาให้ผู้พิพากษาและคืนความยุติธรรมให้กับประชาชนค่ะท่านการจับกุมโดยพลการนะคะและการวิสามัญฆาตกรรมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่การประกาศกฎอัยการศึกค่ะอีกทั้งยังใช้อำนาจนะคะในการตรวจค้นนะคะประชาชนที่อาจจะไม่มีความผิดนะคะและละเมิดสิทธิในความเป็นส่วนตัวของพี่น้องในสามจังหวัดซึ่งมีกว่าสองล้านคนนะคะมานานหลายสิบปีนะคะซึ่งผิดกับหลักสากลในกติกาว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองมาตราสิบสี่ในกระบวนการยุติธรรมในการสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนที่จะพิสูจน์ความผิดและมาตราสิบหกทุกคนมีสิทธิที่จะได้ยอมรับว่าเป็นบุคคลตามกฎหมายทุกแห่งค่ะมาตราสิบเจ็ดค่ะบุคคลใดถูกแทรกแซงความเป็นส่วนตัวครอบครัวบ้านหรือติดต่อสื่อสารโดยพลการหรือโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือถูกโจมตีต่อเกียรติและชื่อเสียงโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะและมาตราสิบแปดค่ะการไม่เลือกปฏิบัติต่อคนต่างเชื้อชาติศาสนาและความคิดเห็นทางการเมืองค่ะท่านดังนั้นในระดับนโยบายนะคะต้องยกเลิกแนวคิดการงดใช้หลักสิทธิมนุษยชนชั่วคราวและควรพิจารณายกเลิกพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศ ส สองห้าสี่แปด ค่ะ เพราะเป็นกฎหมายที่ไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ หลักสิทธิมนุษยชน โดยให้เจ้าหน้าที่กระบวนการยุติธรรมทางอาญาต้องปฏิบัติตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์พิเศษหรือปกติก็ตามค่ะ ดิฉันอยากจะยกตัวอย่างเหตุการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนในกรณีของนายอับดุลเลาะห์อีซอ มูซอค่ะ ผู้ต้องใส่ผู้ต้องสงสัยคดีความมั่นคงที่หมดสติระหว่างถูกควบคุมตัวไปที่ค่ายอิงคยุทธในจังหวัดปัตตานีเมื่อเดือนกรกฎาคม และเสียชีวิตไปอย่างสงบเมื่อเช้ามืดในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสอง หลังรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู นานถึง สามสิบห้า วัน หลังจากนั้นนะคะทางญาติได้ประกอบพิธีทางศาสนาโดยไม่ส่งชันสูตรแต่อย่างใดแม้ยังติดใจสงสัยกับท่านประธานถึงเหตุทั้งหมดที่ทำให้สมองบวมนะคะแล้วก็ทำให้หมดสติไปโดยที่ไม่มีหลักฐานทางนิติเวชว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาโดยข้อมูลจากการสัมภาษณ์ของสื่อแห่งหนึ่งค่ะลูกพี่ลูกน้องของนายอับดุลเลาะห์กล่าวไว้ว่าในวันที่เขาเสียชีวิตค่ะวันนั้นนางพยาบาลโทรเข้ามาแจ้งญาติว่าความดันและชีพจรของนายอับดุลเลาะห์ต่ำมากและปอดของเขาก็พังไปหมดแล้วหลังจากนั้นไม่นานทางโรงพยาบาลโทรกลับมาช่วงตีสี่ว่านายอับดุลเลาะห์เสียชีวิตด้วยอาการปอดอักเสบค่ะและมีอีกท่านหนึ่งที่ดิฉันไปลงพื้นที่และได้เจอวันครบรอบตากใบเมื่อปีที่แล้วค่ะท่านชื่อคุณมริกีดอเลาะค่ะท่านนั้นก็ได้สูญเสียแขนหนึ่งข้างและขาหนึ่งข้างของเขาไปนะคะโดยเมื่อเขาตื่นขึ้นมาค่ะก็ไม่ทราบว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขาเขาต้องการหลักฐานทางนิติเวชก็สอบถามกับทางพยาบาลและทางพยาบาลกับคุณหมอได้แจ้งว่าทางทหารได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดทางนิติเวชไปหมดแล้วค่ะว่าอะไรเกิดขึ้นกับเขาค่ะ จากประเด็นที่ได้กล่าวไปนะที่ฉันขอชี้แจงดังนี้หนึ่งนะคะไม่ควรสร้างความเข้าใจผิดต่อกลุ่มคนไทยบางกลุ่มที่จะเห็นต่างจากรัฐการเห็นต่างไม่ผิดค่ะท่านประธานหรือใช้เครื่องมือที่มีสื่อถึงการรวมชาติใดชาติหนึ่งนะคะเป็นเป็นอัตลักษณ์เดียวกันนะคะหรือการแบ่งแยกพวกเขาให้กลายเป็นคนชายขอบกลายเป็นชนกลุ่มน้อยกลายเป็นคนที่ถูกมุ่งเป้าโดยรัฐถูกมุ่งโจมตีโดยรัฐค่ะท่านประธานเหมือนอย่างที่เราเห็นกับชาวโรฮิงญาที่ถูกกระทำโดยรัฐเมียนมาหรือชาวอุยกูร์ที่ถูกกระทำโดยรัฐจีนค่ะท่านประธานทั้งที่จริงแล้วประเทศเรามีความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรมและศาสนาค่ะท่านประธานควรที่จะส่งเสริมความไม่เป็นชาตินิยมและต้องยอมรับอัตลักษณ์ของผู้คนที่มาจากหลากหลาย background ค่ะซึ่งเป็นหนทางที่ดีที่สุดคือพูดคุยด้วยสันติวิธีกระบวนการตามหาความจริงและความปรองดองคืนความยุติธรรมให้กับผู้สูญเสียให้กับเหยื่อทุกท่านค่ะเราควรจะมี Peace Dialogue ซึ่งจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอย่างยั่งยืนค่ะประเด็นต่อมาคือปัญหาสถานการณ์ในสามจังหวัดชายแดนใต้ มีมาอย่างยาวนานส่วนหนึ่งมาจากการมองปัญหาที่แตกต่างกันของภาครัฐในระดับนโยบายและภาคปฏิบัติค่ะจึงทำให้การแก้ไขปัญหาไม่มีความชัดเจนค่ะท่านประธานประเด็นสุดท้ายนะคะเกี่ยวกับการมองเรื่องสถานการณ์พิเศษมาก่อนประเด็นสิทธิมนุษยชนซึ่งทำให้เกิดปัญหาภายในพื้นที่และมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนค่ะจากประเด็นที่ฉันกล่าวไปให้ทั้งหมดนะคะที่ฉันอยากฝากให้ทางฝ่ายบริหารนะคะทราบเพื่อหาทางออกในประเด็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นโดยจำเป็นต้องใช้วิธีแบบสันติสันติวิธีไม่เลือกปฏิบัติไม่แบ่งแยกกลุ่มคนเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกลุ่มชายขอบหรือผลักพวกเขาออกไปให้เป็นผู้ก่อการร้ายโดยที่เป็นเพราะว่าพวกเขาแค่นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่งค่ะให้ยึดหลักสิทธิมนุษยชนและโฟกัสแต่สถานการณ์พิเศษเพียงอย่างเดียวค่ะท่านประธานกราบขอบพระคุณค่ะ